สันติสุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีที่มาจากหลายสาเหตุ เหตุผลหนึ่งคือการบิดเบือนหลักคำสอนของศาสนา จนทำให้เยาวชนในพื้นที่บางส่วนถูกชักจูงเข้าสู่ขบวนการ ตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มผู้ไม่หวังดี อยู่ในวังวนของการกระทำผิดจนยากที่จะกลับตัว จนกระทั่งมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในพื้นที่ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลา และอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี ซึ่งในมาตรา ยี่สิบเอ็ด ของพรบฉบับนี้ มีสาระสำคัญที่สุดประการหนึ่งของกระบวนการตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด ก็คือ ฐานความผิดที่รัฐบาลประกาศว่าเข้าข่ายได้รับการยกเว้นโทษ หากบุคคลที่ต้องหาว่ากระทำความผิดกลับใจยอมเข้ามอบตัว หรือพนักงานสอบสวนเห็นว่ากระทำไปเพราะหลงผิดหรือรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วยินยอมเข้ารับการอบรมแทนการฟ้อง ก็จะเปิดโอกาสให้ผู้นั้นกลับตัวเป็นประโยชน์ต่อการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
โดยมาตราที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น ก็จะกำหนดให้ผู้ที่มา มอบตัวกับทางราชการนั้นนะครับได้เข้าสู่ขบวนการ ซึ่งจะเป็นในเรื่องของการอบรม นะครับแทนการดำเนินคดี นะครับการอบรมนั้นก็จะใช้เวลาไม่เกิน หก เดือน นะครับก็จะเป็นการอบรมเกี่ยวกับในเรื่องของหลักศาสนาที่ถูกต้องว่ามันเป็นอย่างไร ในเรื่องของการที่จะมาใช้ชีวิตในสังคมปกติเป็นยังไงแล้วก็ในเรื่องของวิชาชีพเป็นอย่างไร นะครับเมื่อผ่านการอบรมครบหกเดือนแล้วนะครับเมื่อศาลพิจารณาว่าผ่านแล้วนะครับผู้ที่มามอบตัวต่างๆเหล่านี้ก็สามารถที่จะ กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
นายอับดุลอาซิด ลาเตะ คือผู้ผ่านการอบรมแทนการฟ้องตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเข้ารับการอบรมแทนการฟ้องหลักสูตรสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงเป็นระยะเวลา หก เดือน ปัจจุบันผ่านการอบรมแล้ว และมีทัศนคติที่ดีต่อภาครัฐ รวมถึงได้รับความรู้ทางศาสนาที่ถูกต้อง นอกจากนี้ระหว่างการอบรมยังได้เลือกฝึกวิชาชีพการเลี้ยงโคเนื้อพันธุ์ผสม เพื่อใช้ประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัว โดยมีมารดาและน้องชายมาร่วมแสดงความยินดีที่ได้รับโอกาสจากภาครัฐ สามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติกับครอบครัว
ดีใจครับ ครับที่ได้อบรม ก็ก็ได้อยู่กลับไปอยู่ บ้าน ไปดูแลครอบครัวทำงานดูแลครอบครัว
อืมขอบคุณมากๆทุกๆคน ที่เห็นมาทุกวันนี้ ขอบคุณสบายใจ
ผมคิดว่า โอกาสนี้คือจะหาก็ได้ยาก แต่ว่าในโอกาสนี้คือประเทศไทยผมว่ามาถูกถูกทางแล้ว เพราะว่าที่ยึดหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าถึงเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนาว่ามามาถูกทางนะครับ
มาตรา ยี่สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คือโอกาส กระทำความผิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ซึ่งที่ผ่านมาในอดีตอาจจะได้รับการบ่มเพาะแบบผิดๆจากกลุ่มคนผู้ไม่หวังดี จนชีวิตต้องตกเป็นเครื่องมือ แต่ในวันนี้มีตัวอย่างให้เห็นหลายคนแล้วว่า มาตรา ยี่สิบเอ็ด คือทางเลือกของผู้ที่ต้องการกลับตัวกลับใจ เพราะสิ่งที่ได้รับกลับมานั้น คือความสุขกับครอบครัวที่ไม่สามารถหาได้จากการเข้าร่วมกับกลุ่มขบวนการ ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า รายงาน
ของเรา สันติสุข จงสู่แผ่นดินของเรา